จะอ้วนจะผอมก็เสี่ยงไขมันสะสมได้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ คลิปนี้ชมพู่ขอพาทุกคนมาทำความเข้าใจเรื่องไขมันส่วนเกินในร่างกาย ว่าจริงๆแล้ว ไขมันไปสะสมอยู่ตรงไหนบ้าง และแต่ละแบบส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างไรค่ะ โดยหลักๆแล้ว ไขมันส่วนเกินในร่างกายแบ่งออกเป็น สาม แหล่งสำคัญ อย่างแรกคือไขมันใต้ผิวหนัง ไขมันชนิดนี้คือไขมันที่เรามองเห็นและจับต้องได้ เช่น บริเวณหน้าท้อง ต้นแขน ต้นขา หรือสะโพก สาเหตุหลักของการสะสมมาจากการรับพลังงานเกิน ทานหวาน มัน แป้งเยอะ และการขยับร่างกายน้อย ข้อเสียคือทำให้น้ำหนักเพิ่ม รูปร่างเปลี่ยน และถ้าสะสมมากก็เพิ่มความเสี่ยงโรคเรื้อรังในระยะยาวได้ค่ะ อย่างที่สองคือไขมันในช่องท้อง นี่คือไขมันที่อันตรายที่สุด เพราะเป็นไขมันลึกที่เกาะรอบอวัยวะสำคัญ เช่นตับ หัวใจ ตับอ่อน และลำไส้ สาเหตุสำคัญมักเกิดจากการทานน้ำตาลสูง อาหารแปรรูป ความเครียด การนอนน้อย และอายุที่เพิ่มขึ้น ไขมันชนิดนี้มองไม่เห็นจากภายนอก แต่เป็นตัวกระตุ้นโรคร้ายโดยตรง ทั้งเบาหวาน ความดัน ไขมันพอกตับ และโรคหัวใจค่ะ อย่างที่สามคือไขมันในเลือด ไขมันในเลือดสูง มักเกิดจากการทานอาหารทอด ไขมันอิ่มตัว เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และการไม่ออกกำลังกาย เมื่อไขมันในเลือดสูง จะทำให้หลอดเลือดตีบ เลือดไหลเวียนไม่ดี เพิ่มความเสี่ยงหัวใจขาดเลือด และหลอดเลือดสมองตีบ จะเห็นได้ว่าไขมันแต่ละแบบแม้สะสมคนละที่ แต่ล้วนส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งสิ้น และที่สำคัญ บางคนอาจไม่ได้อ้วน แต่ก็ยังมีการสะสมไขมันอันตรายอยู่ข้างใน ในคลิปถัดไป ชมพู่จะพาไปดูว่า เราจะป้องกันและลดไขมันแต่ละชนิดได้อย่างไร ตั้งแต่การกิน การใช้ชีวิต ไปจนถึงการดูแลสุขภาพแบบถูกจุด ถ้าอยากดูแลสุขภาพให้ทัน ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกับสาระดีๆ ชมพู่จะมาบอกวิธีง่ายๆ กำจัดไขมันสะสมทั้ง สาม แหล่งในคลิปหน้าค่ะ